<laughs> รู้นะ <laughs> รู้นะรู้นะ ว่ารออะไรกันอยู่โอ้โห นะรอกันมาตั้งแต่เช้าเลยละสินะเที่ยงก็ยังไม่มา มาบ่ายๆ นะเมื่อคืนเนี้ยกว่าจะข่มตาหลับขับตานอนได้อะนะครับโอ้โห รวมๆ 8 โมงเช้า นะครับตามันค้าง นะในหัวเนี่ยมันก็ วนเวียนนะฮะคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งซ่านน่ะว่าง่ายๆ <laughs> รู้เลยใช่ไหมรอกันอยู่ <laughs> เฮีย แม่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระเด็นตกรอบคาราบาวคัพอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่แค่ตกรอบอย่างรวดเร็วนะครับ มันยังตกรอบ อย่างน่าอับอาย นะตกรอบอย่างน่าทุเรศสิ้นดีนะโอ้โห ไม่มีอะไรที่แบบ มันจรรโลง จิตใจมัน ประเทืองสมองเลย พยายามคิดอยู่นาน นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตกรอบ อย่างรวดเร็วดีนักแล หลังจากพ่ายแพ้กริมสบี้ทาวน์นะครับ ทีมระดับ ลีกทู นะ ลีกทูหรือ ดิวิชั่น 4 ของอังกฤษ ฟุตบอลอาชีพลีกอังกฤษนี่มี 4 ดิวิชั่นนะครับพรีเมียร์ลีกสูงที่สุด รองลงมาก็แชมเปี้ยนชิพ แล้วก็มาลีกวันกับลีกทู ลีกทูนี่คือลีกอันดับ 4 และกริมสบี้ทาวน์ย้ำอีกครั้งนะฮะ คือทีม ระดับลีกทู หรือดิวิชั่น 4 ของอังกฤษ พวกเขาบรรจงถีบ นะฮะทีมที่ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เคยเป็นมหาอำนาจลูกหนังอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเสมอกันในเวลา 90 นาที 2-2 แล้วก็ต้องมาดวลจุดโทษตัดสิน โอ้โหแมนยูตอนแรก ทำท่าว่า จะไม่ยอมตายง่ายๆตามหลังก่อน 2-0 อุตส่าห์ไล่ตีเสมอนะครับ นะเอาตัวรอดกลับมาจากป่าช้าได้เนี่ย นาทีสุดท้ายเลย นะเสมอกัน 2-2 รายการนี้รอบแรกๆเนี่ย หรือรอบคัดเลือกก็ได้ แม่งไม่มีต่อเวลาพิเศษ เสมอปุ๊บแม่งให้ดวลเป้าเลย นะฮะใครดีใครอยู่ดวลเป้ากันเลย ไอตอนสังหารจุดโทษกันเนี่ยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เปรียบเพราะว่าเจ้าบ้านกริมสบี้เนี่ย เขายิงพลาดก่อนแมนยูนี่ไม่พลาดเลย จนกระทั่งมาถึงคนสุดท้าย ยิงเพื่อชนะ คือถ้าซัดเข้าไปตุงตะข่าย แมนยูก็จะพลิกสถานการณ์นะฮะจากโอ้โหกำลังจะ โดนถีบตกรอบอยู่ล้อมล่อท่ามกลางเสียงกลด่าวิพากษ์วิจารณ์ กลับมาแบบหล่อๆเลยพลิกกลับมาชนะจุดโทษเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ มาเดอุสคุนย่า <laughs> นะฮะโอ้โหนะมาเดอุสคุนย่าไอ ยิงเข้านะยิงเข้าไปก็หมดเรื่องแล้ว ดันยิงไปให้ผู้รักษาประตูเขาเซฟ <laughs> นี่คือครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์100 กว่าปีของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ตกรอบฟุตบอลลีกคัพ ด้วยน้ำมือของทีมระดับ ลีกทู หรือ ดิวิชั่น 4 <laughs> นะ <laughs> ตอนแรกเนี่ยนะครับ เรียนตามตรงเลยว่า ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรอก โอ้โหกริมสบี้ นะก่อนที่จะลงเล่นกับ พลพรรคปีศาจแดงนะครับย้อนกลับไปสัปดาห์ก่อนเนี่ย ผมมีโอกาสได้ชมเกมระหว่างวอลซอกับกริมสบี้นะฮะเป็นเกมลีกทูทางช่องโมโนแม็กซ์นะครับเดี๋ยวนี้เขาถ่ายครบอะลีกใหญ่ลีกสูงสุดลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูถ่ายแม่งหมดเลย ก็มีโอกาสได้เห็นกริมสบี้ทาวเล่นก็ยังพูดกับตัวเองอยู่เลยว่าโอ้โห ถ้ามึงแพ้ทีมแบบนี้นะโอ้โหไม่อยากจะพูดไอ้เหี้ย แม่งเตะบอลกันตะพึดตะพือนะพูดแบบนี้แล้วกันนะฮะได้บอลมาก็สาดยาวได้บอลมาก็ หลับหูหลับตาหวดตูมเดียวไปข้างหน้าใช้พละกำลังเป็นส่วนใหญ่พูดไงว่าเล่นบอลไม่ได้มีรูปแบบไม่ได้มีรูปทรงอะไรมากมายก็คือเป็นบอลแบบ บอลระดับล่างอ่ะ นะก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเห็นรายชื่อผู้เล่นนะครับ11ตัวจริงที่ รูเบน อโมริมจัดออกมาเนี่ย มันแอบกังวลแอบกังวลและผิดหวังนิดนึง ถามว่าผิดหวังกังวลเรื่องอะไร คือเข้าใจได้นะฮะว่าเนี่ยมันถ้วยสำหรับคุณหนูอะนะมิกกี้เมาส์ครับอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมใหญ่ๆเขาจะใช้ เวทีของลีกคัพเนี่ยเป็นสนามเด็กเล่น <laughs> นึกออกไหมเขาจะเอาแบบพวกตัวสำรองที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามเอาดาวรุ่งเนี่ย มาทดสอบนะครับมาทดสอบฝีเท้ากันใน ถ้วยรายการนี้ นะแต่แอบผิดหวังคือรูเบน อโมริม จัดทีมแบบ คือเราเข้าใจอะแต่แบบ เฮ้ยแต่คิดอีกใจหนึ่งคิดเฮ้ยทำไมไม่จัดทีมที่ดีที่สุดแล้วเอาตายแม่งไปเลยวะ คือจัดทีมที่แข็งแกร่งที่สุดพร้อมที่สุดนะครับชุดใหญ่แบบเต็มอัตราศึกแล้วลงไปชำเราคู่แข่งให้สิ้นซาก เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นเรียกศรัทธาเนี่ยกลับคืนมาเพราะว่า2เกมแรกเนี่ยโอ้โหมันโดน เกมแรกโอเคอาจจะไม่ได้เล่นว่าย่ำแย่อะไรแต่มึงก็แพ้ เกมที่2อาจ ไม่ได้พ่ายแพ้ นะไม่ได้แพ้ก็จริง แต่แบบโอ้โหมึงเล่นอะไรกันวะเฮ้ย นะเล่นอะไรกันวะโอ้โหเอาตัวรอดได้นี่บุญแล้วนะที่ไม่แพ้ คือ2นัดแรกเนี่ย ยิงประตูได้แค่ประตูเดียว และเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่ง เกมรุกนี่โอ้โห ตื้อตันเลยนะครับ นะมันมีปัญหาเห็นเลยแทนที่จะเอา ทีมระดับลีกทูเนี่ย มาระบายอารมณ์มาฝึกนะมาเป็นที่รองรับ การเล่นเกมรุกนะครับเรียกความมั่นใจเรียกความเชื่อมั่น แม่งก็คิดมากพะวงหน้าพะวงหลังเดี๋ยวเสาร์นี้มีเกมกับเบิร์นลี่ไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งต้นฤดูกาลเองมึงจัดไปเหอะเพราะฤดูกาลเนี้ย มึงไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะเห็นโอนาน่าก็แอบละ <laughs> หายเจ็บกลับมาแล้วเอาโอนาน่าลงเฝ้าเสา แทนที่จะเป็นบายินดีเข้าใจได้บอลถ้วยให้ตัวสำรองลงบ้าง นะครับเซนเตอร์แบ็ก3ตัวแฮร์รี่แม็กควายอันนี้เข้าใจได้เพราะว่า สองเกมแรกในพรีเมียร์ลีกนี่เป็นตัวสำรองนะขนาบข้างนี่เด็กเลย ทางขวาก็ไทเลอร์เฟรเดริกสันทางซ้ายก็เอเดนเฮฟเว่นโอเคก็เด็กมันพอมีแววพูดแบบนี้คิดเอา เข้าข้างตัวเองแบบนี้แล้วกันตรงกลางคอบบี้เมนูครับมาแล้ว นะคอบบี้เมนูมาแล้วมานูเอลอูกาเต้คู่กันวิงแบ็กขวาอ้าว โอ้โหเฮ้ย ไอโลอีกแล้วเดียโก้ดาโลซ้าย ดอกูนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเอาอามัดดิยาโลนะครับไปยืนทางขวาแล้วก็ มาดูสคุนยาหน้าเป้าเป็นการลงตัวจริงครั้งแรกของ เบนยามินเชชโก โอเคแหละ ต่อให้ ไม่ใช่ชุดใหญ่แบบเต็มอัตราศึก แต่ดูรายชื่อนะฮะไปเทียบกับคู่แข่งเนี่ย มันคนละชั้นกัน นะครับมันคนละ คลาสกัน นะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมัน ต้องบอกว่าน่า เอางี้ดีกว่า คือ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ไอ้สิ่งที่เห็นในเกมเนี้ย คือผมพูดอย่างนี้แล้วกัน คือกูดูไปแล้วกูหัวเราะไปอ่ะเนี่ยนั่งดูอยู่บนเก้าอี้นะฮะ ตี 2ละ นั่งดูอยู่ไอ้เฮียโลไอ้เฮียอยู่ดีเตะไปอ่านเข้าซะงั้นไอ้เฮียไอ้ดอกกูมึงเปิดส้นตีนเฮียอะไรของมึงเนี่ยไอ้เฮียโลอีกแล้วอยู่ดีแม่งเลี้ยงออกไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เฮียไอ้หน้าหนังก็ตาย ต่อให้เป็นผู้เล่น ชุด2นะครับไม่ใช่ชุดใหญ่ แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยโอ้โหมันทุเรศ นะฮะมันไม่ใช่ทุเรศธรรมดาต้องใช้คำว่ามันทุเรศ ทุเรศสัตว์ แม่งเยอะๆแยะๆไม่ได้มีความกระตือรือร้นนะฮะไม่ทุ่มเทคือพูดง่ายๆว่าเหมือนติดแอคอะแบบกูเหนือไอ้เหี้ยโดนคู่แข่งระดับลีกทูเขาไล่บทไล่บี้ไล่เพลส ไอ้เหี้ยไปไม่เป็น ต่อบอลกันไม่ได้นะครับตะกุกตะกักเกมเนี่ยจ่ายบอลกันขาดเกินไม่ได้มีความเข้าขาไม่ได้มีความรู้ใจดูเสร็จหัวเราะไอ้เหี้ย พวกมึงซ้อมกันบ้างเปล่าวะเฮ้ยมึงเล่นลิงกันเป็นเปล่าวะ ไอ้เหี้ยเล่นลิงอ่ะก็ซ้อมก็เล่นลิงตั้งวงเล่นลิงมึงเล่นกันบ้างเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมึงต่อบอลกัน 3-4 ทีเสียต่อบอลกัน 3-4 ทีเสียโดนเขาบีบโดนเขาจี้โดนเขาชิดเข้ามาไอ้เหี้ยนึกอะไรไม่ออกเตะทิ้งเตะขว้าง สาดยาวมั่วซั่วไปหมด สุดท้ายนะครับ โดนขึ้นนำจนได้ คิดอยู่แล้วอ่ะเล่นส้นตีนพันนี้เดี๋ยวโดนแน่ๆ แล้วโดนจริงๆแล้วพอดูนะฮะไอ้ที่โดนเนี่ยโอเค แม่งเปิดพื้นที่เห็นไหมไอ้เฟเดริกสันชั้นแม่งก็ไม่ถึงนี่แต่นี่ขอโทษนะเจอคู่แข่งระดับลีกทูย้ำอีกครั้งนะครับ นะเปิดพื้นที่ว่างให้เขาหลุดตำแหน่ง ให้เขายิงแบบ จังๆอ่ะยิงแบบจังหนับยิงแบบเต็มดอกอ่ะ พอไปดูภาพช้าแม่งยิงเข้ามุมแคบนะ ใครบอกองเดรโอนาน่าไม่ผิดผมเถียงหัวชนฝา ใครบอก2ประตูที่แมนยูเสียโอนาน่าพลาดแค่ลูกเดียวเนี่ย ช่วยกรุณานะครับแหกตาดูใหม่ นะ ประตูแรก1คุณเสีย เสาแรก2คุณเสียมุมแคบ แสดงว่าคุณน่ะ นะหรือมึงก็ได้ มึงปิดมุมไม่ดีปิดไม่มิด เปิดรูโหว่เนี่ยเยอะแยะมากมายเป็นโกเนี่ย เสาสองไม่รู้ยังไงแต่เสาแรกมึงห้ามเสียมึงต้องปิด ให้มันมิดชิด ไอ้เฮียนี่ปล่อยรูเสาแรกเนี่ยทางขวามือตัวเองไอ้สัตว์ นะ รถตุกๆแม่งแทบเข้า แทบมุดเข้าไปได้ ปิดเสาแรกไม่มิดไม่เท่าไหร่ บอลเนี่ยมันกระชั้นชิดเขายิงในกรอบเขตโทษแล้วเขายิงแบบอัดเต็มเต็มแรง บอลมันพุ่งด้วยความเร็วแรง มันล้มไม่ทันมันปัดไม่ได้ถ้าเขายิงไม่ได้ยิงตรงตัว มึงจะดันจะไปลำลิเกไปพุ่งล้มไปพุ่งพยายามพุ่งปัดเนี่ย บอลแม่งมาไม่ได้ห่างตัวนะ บอลไม่ได้ห่างตัวนะฮะไอ้รูเท่ารถตุ๊กๆเนี่ย ที่มันยิงเข้ามาบอลไม่ได้ห่างตัว แต่มันใกล้มันกระชั้นชิดถ้ามึงล้มเนี่ยมันไม่ทัน สิ่งที่จะต้องทำผมไม่ใช่โค้ชผู้รักษาประตูผมไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่เก่งอะไร ไม่ชอบเล่นด้วยแต่สิ่งที่เคยเห็นมาตลอดคือผู้รักษาประตูเก่งๆดีๆ นะฮะที่มีระดับเนี่ยเขารู้ว่ามันพุ่งไปมันไม่มีประโยชน์ มันไม่ทันมันไม่มีทางทันเขาจะขยับใช้ขาป้องกัน อีกฝ่าย ลองนึกถึง ดาวิด DKR ก็ได้นึกออกไหมครับลูกแบบกระชั้นชิด DKR จะไม่พุ่งตัวจะไม่ล้มตัว เพื่อที่ไปปัดป้องแต่จะใช้ขา นะครับป้องกัน นะแล้วดูโอนาน่า มึงจะล้มหาป้ามึงเหรอ มันยังไงก็ไม่ทันแล้วธรรมดามึงก็ล้มไม่ค่อยทันอยู่แล้ว เสร็จเดี๋ยวก็จะมีโอ้โหเราต้องให้กำลังใจกันนะครับใครๆก็ ด่าโอนาน่าเหมือนเป็นกระโถนท้องพระโรงมันลงที่โอนาน่า พูดนะฮะปากเปียกปากแฉะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดไม่รู้กี่ครั้ง ว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนถ้ายังคงขืนใช้ พี่แกเฝ้าเสาอยู่ ไอ้ความผิดพลาดไอ้การเสียประตูง่ายๆโง่ๆเสียแบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการ ความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นอีกครั้ง เนี่ย ดูได้เลย ประตูแรกพลาดนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยถูกพูดถึง ส่วนประตู 2-0 อันนั้นชัดเจน นะ ชัดเจนมึงออกไป พยายามจะชกบอล ไอสัตว์ ชกว่าวไม่พอนะฮะชกลมอย่างเดียวไม่พอแม่งไปกระโจนใส่หลังแฮร์รี่แม็กควายอีกโอ้โหมึงนี่แบบ ไม่รู้แล้วนะฮะเอาตรงๆถ้าผมเป็นโค้ชถ้าผมเป็นเจ้านาย ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมของไอโอนาน่าเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าไม่รู้ว่าจะปั้นแม่งเป็นตัวเหี้ยอะไรแล้ว นะครับแล้วถึงใครแม่งจะมาเอา เล่นก็น่าตลกนะฮะเล่นก็ดูไปก็หัวเราะไป <laughs> ว่าเหี้ยเสียประตูแบบนี้อีกแล้ว นะ เสียประตูก็มาผิดพลาดง่ายๆ แม้ว่าจะไล่ตามตีเสมอได้เนี่ยโอ้โหครึ่งหลังอโมริมอยู่เฉยไม่ได้ไงเดือดร้อนแล้วเว้ยเฮ้ย เปลี่ยนตัวใหญ่เลยทีนี้ส่งตัวหลักส่งตัวจริงลงมาครบครันเลย ไอ้หนวดบรูโน่แฟร์นันนะฮะลงมา เบรอันเอมเบอร์โมลงมาโอ้โหเอาจริงแล้วนะครับมาไตเดลิกลงมานะครับ ไล่ตีเสมอได้สำเร็จนะฮะก็ครึ่งหลังเนี่ยแมนยูก็บุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียวแต่ ไอ้รูปแบบการเล่นมันก็ไม่ได้ว่า มีอะไรน่าให้น่าพูดถึงแม่งก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวเหมือนเดิมไถๆไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป ไอ้ที่ตีเสมอได้ไอ้ที่กลับมาได้เนี่ย คือด้วยความสามารถด้วยศักยภาพด้วยคุณภาพของผู้เล่นเนี่ย นะระดับพรีเมียร์ลีกค่าตัวแพงๆค่าเหนื่อยมหาศาลเนี่ย นะด้วยศักยภาพตรงเนี้ยที่สูงกว่าทีมระดับ ลีกทูไม่ได้กลับมาด้วยแบบโอ้โหรูปแบบการเล่นที่แม่งแบบโอ้โหแม่งกลับมาเจ๋งว่ะไอ้เหี้ยแมนยูแม่งร่วมแรงร่วมใจกันเอาจนได้ไม่ใช่ นะครับอุตส่าห์กลับมาได้ สุดท้าย ก็ไปพ่ายดวลจุดโทษแล้วดูดวลจุดโทษ <laughs> นายทวารทีมชาติแคเมรูน <laughs> พุ่งผิดแม่งทุกจังหวะไอ้เหี้ยทุกลูกเลย เนี่ยวันนี้แม่งทำให้ผมเป็นคนหยาบคายอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวเด็กๆและเยาวชนเขาก็ได้รับตัวอย่างเห็นตัวอย่างที่แม่งไม่ดีผู้ปกครองก็อาจจะบอกโอ้โหไอ้บูนี่แม่งกักขละ ไม่อยากให้บุตรหลานเนี่ยมาดูคลิปของบอบูเพราะบอบูแม่งอยู่ดีๆแม่งก็ระเบิดอารมณ์ สบถนะครับ บ้วน คำพลุสวาทเนี่ยออกมาจากรูปาก ตอนดวลจุดโทษ นายใหญ่ของปีศาจแดงรูเบน อโมริม ไปนั่งก้มหน้า ไม่กล้าดูที่อย่างนี้เสือกทำดัดจริต ไม่กล้าดู แต่แม้ในเกมนี้มึงยึดมั่นถือมั่นระบบหลัง3 3 4 2 1ต่อให้ตามหลังต่อให้ต้องการชัยชนะต่อให้ต้องการที่จะเอาตัวรอดกลับมา ไม่รู้จักยืดหยุ่นไม่รู้จักการพลิกแพลงไม่รู้จักการพลิ้วไหวอันนี้เข้าใจได้ คือถ้ายึดมั่นถือมั่นในปรัชญาลูกหนังของตัวเองผมเคยพูดไปแล้วนะครับ คือถ้ายอมหักไม่ยอมงอเนี่ย นะมันไม่เหมือนต้นสนที่แบบลมแรงพายุมาแล้วมันสามารถที่จะลู่ตามลมตามพายุได้ มันก็จะหักโค่น ผู้จัดการทีมทุกคนครับไม่มีใครไปทำอะไรเขาได้เพราะว่าสโมสร ไปตามเข้ามาไปจ้างเข้ามาไปตกลงไปเซ็นสัญญากับเขา เพราะฉะนั้น ถ้าคุณนะครับไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดถ้าไม่ได้ทำผลงานที่มัน ย่ำแย่เลวร้ายเนี่ย มันไม่มีใครไปทำอะไรคุณได้ เหมือนกันรูเบน อโมริมไม่มีใครไปทำอะไรคุณได้ นอกจากตัวคุณเองและสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขากำลังทำตัวเองอยู่ นะครับ ทำตัวเองอยู่ ดูยังไงเนี่ย นะไม่ใช่ว่าเอ้ยโอ้โห3นัดเอง รีบเร่ง ไล่โค้ชไปไหนจะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอมันจะมีไอ้พวกแบบโง่แล้วอวดฉลาดโง่แล้วแบบ แทนที่แบบจะไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนแต่กูชอบแบบรีบไงรีบพิมพ์รีบแสดงความเห็นกลัวไม่ได้แสดงความเห็น นะฮะสงสัยอยู่บ้านนี่ ไม่ค่อยได้พูดนะไม่มีสังคมหรืออะไรก็ไม่ทราบมันจะมีแบบโอ๊ยรีบไล่กันจังเอ้ย3นัดเองจะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ สิ่งที่จะพูดคือไม่ได้รีบไล่ไม่ได้จะเปลี่ยน แต่สิ่งที่เห็นจาก3นัดแรก และ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตในเกมต่อๆไป ดูยังไงนะครับดูเหลี่ยมมุมไหน ถึงตอนนี้มันชัดเจนแล้วนะครับว่ายังไง ไม่ช้าหรือเร็วนะครับ รูเบน อโมริม ก็ไม่มีทางรอดครับ อยู่ดีๆแมนยูจะมาพลิกฝ่ามือชนะ5นัดติดต่อกัน มันเป็นไปไม่ได้ ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ นะด้วยวิธีการเล่นด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้สุดท้ายเนี่ยไอ้ pre-season ที่เราเห็นเนี่ยนะครับโอ้โหเฮ้ยแม่ง เล่นเร็วนะฮะเน้นเกมรุกบุก แหลกใส่คู่แข่ง แล้วก็เกมกับอาร์เซนอลก็สามารถที่จะกดอาร์เซนอล มีโอกาสยิงถึง22ครั้งเนี่ยสรุปตอนแรกนึกว่าของจริง สุดท้ายนะฮะแม่งก็ของปลอม ไม่ได้รีบไล่ไม่ได้อยากเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านคือ ทรงนี้ สถานการณ์แบบนี้ นะครับ ดูแล้วเนี่ย มันไม่มีอนาคต เพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งครับว่า ยังไงก็ไม่รอด และที่สำคัญนะครับ ผลงานล่าสุด จากเกม เมื่อ ค่ำคืน ที่ผ่านมานะจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ผมยังยืนยันครับว่า มันน่าอับอาย ดีๆนะฮะที่นักเตะต้องเล่นให้มันจบฤดูกาล นะ ถ้ามิเช่นนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอก นะครับ ทั้งนักเตะทั้งผู้จัดการทีม ทั้งผู้บริหารทั้งเจ้าของสตาฟโค้ช และโดยไม่เว้นแม้แต่แม่บ้าน นะครับ พวกมึงไปลาสุนัขอุปสมบทหมู่เถอะไอ้สัตว์